ความดัน นานแล้วค่ะ10 กว่าปีแล้ว น้ำตาลเมื่อก่อนจะไม่เคยลดเลย เป็นเวลานาน น้ำตาลจะไม่ลดจาก 200 ไม่เคยลด 200 มันจะมีสูงสุดมี 296 แล้วก็ drop ลงมาแล้ว drop ลงมามาอยู่ที่ 215 กลัวเขากลัวเป็นไตเป็นพวกนี้ตามมา กินมาหลายตัวแล้ว แล้วมันไม่ลด เป็นเบาหวานครั้งแรกเลยคือ มือชาชาแล้วจะด้านขอโทษนะแม่จะเป็นแบบ คันช่องคลอด คันช่องคลอดเลยคันมากเลยนะ มันจะคันมันอยู่เฉยๆมันจะคันเลยแหละ พอตัวแทนเขาโทรมาหา ก็เลยถามเขาว่ามีตัวยาอะไรบ้าง มีตัวไหนที่กินได้เขาก็ถามว่าแม่เป็นไรเป็นเบาหวานกับความดัน ก็เลยให้กินตัวนี้สำหรับเบาหวานโดยตรง พอมากินได้นี่เนี่ยกล่องที่3แล้วความดันเราก็ดี เพิ่งไปหาหมอมาเมื่อวันที่1โหดีใจมาก เพราะว่าไปทุกทีโดนพยาบาลดุตลอด ก็ยังงงเหมือนกันไอ้215ลดมาเหลือจะ100กว่านะ132จะมีชา แต่กินตัวนี้แล้วมันไม่ชา นี่พูดจริงๆ เดี๋ยวนี้สบายทำงานได้ปกติ ตอนนี้ก็ดีไม่เป็นไรมันไม่เหนื่อย หมอก็ถามว่าไปยังไงมา แต่เราก็บอกว่าปรับพฤติกรรมการกิน <laughs> แนะนำเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะ มีญาติที่เป็นเขาไม่เบาหวานเขาไม่ลดเหมือนกันเลยบอกว่าแนะนำให้กินตัวนี้แหละ ไม่เกินแค่กล่องเดียวนี้ก็รู้แล้วว่ามันจะดีในร่างกายหรือไม่ ต้องลองใช่ค่ะ ไม่ลองก็ไม่รู้
หิวน้ำบ่อย ปัสสาวะบ่อย ตาพร่ามัว อ่อนเพลีย แผลหายช้า มือเท้าชา อาการเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณของโรคเบาหวาน โรคเบาหวานนะครับเป็นภาวะที่ร่างกายมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงผิดปกติ ซึ่งอาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนร้ายแรง อย่างเช่นโรคหัวใจ ไตวาย และเส้นประสาทเสื่อมได้เบต้าเฮิร์บผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลระดับน้ำตาลในเลือดของคุณด้วยสารสกัดสำคัญจากธรรมชาติ ได้แก่อาร์ติโชก สารสกัดจากมะระขี้นก น้ำมันตับปลา และสารสกัดจากไคโตซานที่มีส่วนช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด รับประทานง่ายๆครับเพียงวันละ 1-2 แคปซูล ก่อนอาหารเช้าเย็น ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน GMP และมีเครื่องหมายฮาลาล สุขภาพดีเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องรอให้ร่างกายแย่ลง ให้เบต้าเฮิร์บดูแลคุณนะครับ